มีสัตว์น่ารักพี่น้อง มีกระต่าย มีแบะนี่นะ อันนี้จากทางที่ว่าการอำเภอเชียงคานเด้อ ไล่ให้ก็ย่างเร็วๆ เนี่ยเด้อ โอ้ คนก็มาหลายจังพี่น้อง มื้อแรก มื้อนี้มื้อแรก วันที่ 30 กันยายนวันแรกครับผม จนถึงวันที่ 8 ตุลาคมเด้อพี่น้อง
9 ค่ะ เบอร์ 30 ค่ะ เนี่ย 15 ถูกต้องค่ะ สองท่านค่ะ ตรวจสอบค่ะ หมายเลข 25
ยาวอาดลาดเด้อนี่นะ จากที่ว่าการอำเภอเชียงคานจนไปถึงลานวัฒนธรรมท่าคกนี่นะ มุมนี้เป็นยิงปืน เป็นของเล่น เป็นบ้านผีสิง
เราก็บินได้นะคะ
ว้าย เป็นตาย้านแท้นี่นะ <laughs> มีเกมต่างๆ มุมนี้เป็นเกมต่างๆ นี่นะ ยิงปืนก็มี ปาเป้าก็มี ม่วนซื่นนำกันพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย ผู้สาวน้อยยิงปืนนะ ม่วนจังกอพุ้นนะ ผู้สาวเชียงคานพี่น้อง ผู้สาวเชียงคาน ปาโป่งครับ ปาโป่ง ปาโป่งครับ ปาโป่ง เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เนี่ย สุดจากนี้ก็สิเป็นแนวอยู่แนวกินบัดนี้นะ พุ้นนะ ลูกชิ้นลูกบักใหญ่พี่น้อง ป๊าด ลูกชิ้น ควันห่วยๆ ควันห่วยๆ พุ้นนะ แนวอยู่แนวกินนะพี่น้อง หลายเก่งก็ ควันห่วยๆ ควันห่วยๆ โอ้ หอม หิวข้าวแลงแล้วก็บัดนี้นะ <laughs> พุ้นนะ ปิ้งปลาหมึก ปิ้งกุ้ง ปิ้งไก่ ไก่ย่าง ปิ้งนกกระทา นกกระทาหั่น ป๊อปคอร์น ของกินกะถืกปาก ของฝากกะถืกใจ สายไหมครับ สายไหม ขนมใบจากจ้า หอยทอดจ้า หอยทอดจ้า ผัดไทย ผัดซีอิ๊ว ผัดมาม่า หอยนางหลอกนางรม โอ้โห อาหารทะเลก็แซ่บแท้ เกาลัดก็มี พุ้นนะ น้ำบักพร้าวพี่น้อง น้ำบักพร้าว โอ้ หลายเก่ง หลายเก่ง พุ้นนะ ของอยู่ของกินนะ หลายเก่งก็ เกาลัดนี่ก็หลายหลายเนาะ เกาลัดนะเนาะ เอาละครับ ก็ โอ้ ขอบคุณครับ อร่อยแล้วบอกต่อครับ อร่อย ถ้าอร่อยบอกต่อ ไม่อร่อยเงียบไว้ ไปลาวมาครับ นั่นนะ โอ้ หลายเก่ง หลายเก่งพี่น้อง ปลาหมึก ปลาหมึก ปิ้งปลาหมึก นะ
ไปนำบ่ ไปนำบ่
กินไปนำ <laughs> กินไปนำบ่ ไปนำ เพิ่นเอาผักเกาลัดให้ก็เลยได้กิน กินนะ เหนียวอันนั้นเด้อ ของอยู่ของกินนี่ก็หลายพี่น้อง นี่ปลาแซลมอนครับ ปลาแซลมอน สาหร่ายพวงองุ่น หอยนางรม คุณนะ กุ้งแช่น้ำปลา คุณนะ โอ้ย แดงลายไส้งามเก่งพี่น้อง ปลาแซลมอน เกาลัดพี่น้อง เกาลัด กะละแม กะละแมจ้า สามห่อ แม่ค้าน่ะเว้าม่วนจัง
ไปได้เลือกได้เลยค่ะ
สังขยาจ้ะ นี่เนาะ โอ้ย มันหลายคักแท้ โอ้ หลายจริง หลายจริง โอ้ย ถ่ายจนแบตสิเบิดก็บ่มี มุมนี้เป็นล็อกแนวอยู่แนวกินนะพี่น้อง ให้มันสุดแนวอยู่แนวกินก่อน สุดแนวอยู่แนวกินก็สิเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรนะ โอ้ แกงเห็ดก็มี แกงขี้เหล็กก็มี ป๊าด แกงขี้เหล็ก แกงเห็ด ต้มเนี่ย ป๊าดโต อ้าว มันมีสู่เสียสู่อันนะพี่น้อง คุณนะ แนวอยู่แนวกินนะ สุดนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแล้วบัดนี้นะ